ตอนนี้เจ้าซีอิ๊วนะครับ ถูกปล่อย กลับคืนสู่ธรรมชาติแล้วนะครับ เรารักเขาแต่ก็จะไม่กักกันเขานะฮะ ถ้าหากว่าเรากักกันเขานะครับเราอาจจะมีความสุขที่ได้เห็นเขารักเขา แต่เขาอาจจะมีความทุกข์อยู่กับเราตลอดชีวิตนะครับ เราปล่อยเขาคืนตามธรรมชาติตอนนี้ออกห่างบ้านมาเรื่อยๆนะครับแต่ก็อยู่ในสายตาของเจ้าของ นะคอยดูแลให้เขามีความสุขนะครับ ให้เขาปลอดภัย สุดท้ายแล้วเขาจะเป็นอย่างไรนะฮะก็เป็นชีวิตของเขานะครับเราอย่าไป นะกักกันเขาไว้กับเราตลอดชีวิตเขาไม่ได้นะครับ ตอนนี้คืนสู่ธรรมชาติแล้วนะครับเจ้าซีอิ๊วขอให้มีความสุขนะครับแล้วก็อย่าห่างบ้านมากเกินไปนะฮะเดี๋ยวดูแลกัน ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะไม่ปลอดภัยนะครับ ยังไงก็อดห่วงไม่ได้ครับเหมือนสมาชิกในครอบครัว ตัวหนึ่งเลยทีเดียว มาลูกมา มากลับบ้านไหม หรือจะอยู่นี่อ่ะอยู่นี่ก็อยู่ไปนะ ให้ปลอดภัยนะลูกนะ